สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Supra ครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในรถ Supra นะครับ มาเจอกับเจ้าของรถนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เจ้าของรถชื่อคุณปั๊บนะครับ
ครับผม
น้าอ้วนคลองเจ็ดครับ
ครับ
อ่า อยากถามว่าการที่ได้ Supra มาเนี่ย รู้สึกไงครับผม
รู้สึกดีครับตอนแรกจะได้ อาร์ สามสี่ แต่ว่าณตอนนั้นคือเงินไม่ถึง
ครับ อืม
ก็ตรงเงินไม่ถึง ก็เลยได้คันนี้มาแทน
แล้ว แล้วโอ้โห ได้ข่าวว่าราคาที่ได้มานี่แบบว่า ถือว่า อือหือ เป็นราคาที่ดีมากครับ
ถ้าเทียบกับยุคนี้นะ
ครับ
แล้วตอนนั้นก็คือก็ได้มาถ้านับกับตอนนี้ก็คือถูกคงจะเรียกว่าถูกมากเหมือนกันนะเออ
อืมครับ อืม เป็นรถในฝันเลยใช่ไหมครับ
ในฝันจริงๆมันมันก็มีหลายคันนะแต่ว่า หลักๆมันก็มี อาร์ สามสี่ Supra อาร์ สามห้า อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ก็จะมาแค่ประมาณนั้นแหละครับ
ตอนแรกแม่จะให้ตังค์ซื้อเบนซ์ไม่เอานะครับ
ไม่เอาครับไม่อยากขับเบนซ์เพราะถ้าซื้อมาก็ขายอยู่ดี
ครับ อืม ใจเขารักทางนี้จริงๆครับ
มันไม่ใช่ตัวตนครับ
อืม character Supra คันนี้เป็นไงครับ อวบอวบอวบมนมนใช่ไหมครับ
อวบมน เสียงท่อไพเราะหวานหวานหวานเจี๊ยบ
อื ม ครับ
หนักแน่นดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แรงดี
มี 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 มีประสบการณ์เฉียดตายไหมครับ Supra คันนี้
บ่อยครับ เข้าโค้งที่สองร้อยหกสิบื
อ ม แล้วก็ขับโดยไม่รู้ว่าโช้คแตกนะครับ
ใช่ครับขับโดยไม่รู้
คือเกือบตายแล้วครับ
ยอดมากเลยครับ
วันนี้ถนนเรา ไม่มีที่ให้ลองเลยนะครับ
ไม่มีเลย
รถแน่นเลยครับผม
รถเยอะรถเยอะ เทรนเสาไฟฟ้าเนี่ย
เทรนกำลังมาครับเสาไฟฟ้า
ใช่
ต้นต้นนี้ต้นนี้คาดว่าราคาเท่าไหร่ครับ
โอ้หลายล้านต้นหนึ่งอะหลายล้าน
ต้นหนึ่งหลายล้านนะครับ
โอ้ไม่ต้องพูดถึง จะปิวจะปิวคลิปนี้แหละ
ประเทศ ประเทศเรารวยครับ
โอ้ยเนี่ยเหี้ยเสาไฟฟ้าต้นเป็นล้านเลยมั้งเนี่ยไอ้นี่มั้งตื่นเต้นมั้ง
ไปแล้วครับ โอ้โอ้โอ้
นิดหน่อย มันมีที่เล่นแค่นี้
พอหอมปากหอมคอครับ
มีที่เล่นแค่นี้
จังหวะนี้จะมาอีกไหมครับจังหวะนี้
จังหวะนี้ไม่มาแล้วครับมันมีเนิน
เอาไม่มาแล้วครับ
ไม่มาครับไม่มา
ช่องนั้นไปได้อยู่
ไม่ได้ครับแต่มันจะถนนไม่ค่อยดีครับตรงนั้น
เราต้อง ศึกษาเส้นทางที่เราจะไปก่อนทุกครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ารถเตี้ยมาก
ใช่รถเตี้ยได้ตรงนี้ได้
เข้าได้ปะเข้าได้นะ
ไอ้ที่นั่นเข้ามาแล้ว
เอาหลบให้ครับ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่เร็วจริง โอ้ โอ้พอใจแล้วครับผม
นะคอมพิวแล้ว
ครับ แมสแล้วครับ
นี่ไง
อืม อ้าว อืม
กินก่อนค่อยพี่หรือพี่ก่อนค่อยกิน มีครับแต่ว่าน้องสาวไม่ได้มาด้วยอ่ะใช้ชื่อมันสมัคร
ไม่ได้ค่ะลูกค้าเวลา login ด้วยเราต้องสแกน สองร้อยค่ะ
เป็น คิว อาร์ code
นี่เป็นไงบ้างครับผม
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ต้องมาใช้มั่งเดี๋ยวพัง
อืม อาหารวันนี้เป็นไงครับ
อิ่มครับจะตายไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
ใช่
ลาขาดนะครับ
ขาด
โอเคครับ
อีกเดือนสองเดือนค่อยเจอกัน
อืมมันน่าจะอีกนานครับ อืม ตามตามใบเฟิร์นหน่อยครับ ตามใบเฟิร์นหน่อยครับ ตามใบเฟิร์นหน่อยครับ ใบเฟิร์นไปแล้วครับ อ่า